ถูกไหมอ่ะอ่ะอันนี้คือการทำงานของเขาทีนี้ อ่ะนั่งลง เอาพี่เลื่อนไปนะเลื่อนมา โอเค อ่ะต่อมานะครับนักเรียนดูดูหนังสือตามมาด้วยใครไม่ได้หนังสือมาก็ดูในจอนะครับ ระบบหายใจนะอันนี้คือ อวัยวะของระบบหายใจอาจารย์นม ระบบหายใจมีอะไรบ้าง
จมูก ปาก หลอดลม ปอด ถุงลมปอด
หันหน้ามาดีทำเป็นมืออะไรนั่งตรงอ่ะทีนี้มาดูการทำงานดูใน หนังสือของเรานะครับแล้วดูบนจอด้วยระบบหายใจทั้งหลังเห็นไหมครับ อะไรภาพเห็นไหม อ่า
มาวินฟังหมดเลย
นะครับไม่เป็นไร นะ อ่ามาดูการทำงานของระบบหายใจนะครับระบบหายใจ เขาบอกว่าเมื่อหายใจเข้าเมื่อหายใจเข้า นะหายใจเข้าหน้าอก จะทำไมครับ จะทำไม อ่าช่วยกันตอบเลยนะถ้านักเรียนตอบนักเรียนก็จะได้รู้นะครับถ้านักเรียนไม่ตอบนักเรียนครูก็ไม่รู้ว่านักเรียนรู้หรือไม่รู้ใช่ไหมเรียบร้อยนะครับ หน้าอกยกขึ้นเหมือนอ่านนักเรียนลองนั่งตัวตรง นะครับแล้วหายใจเข้าสิ แล้วหน้าอกยกตัวขึ้นไหมอ่านะครับ กระดูกซี่โครงทำไมครับกระดูกซี่ ขยายตัวนะครับกระดูกซี่โครงขยายตัว นะครับอากาศอากาศเข้า ถุงลมปอดจะจะ อ่าให้ออกเสียงเลยนะพองตัวกระบังลมกระบังลมกระบังลมจะทำไมครับ กระบังลมจะทำไม อ่าลดต่ำลงนะครับอ่าขณะหายใจเข้าแล้วขณะหายใจออกล่ะอ่าหายใจเข้าที่นักเรียนหายใจเข้า อ่าหายใจออก อ่า หน้าอกจะทำไมครับเมื่อหายใจออกใครตอบได้ครับหนังสือมีนะ
ลดต่ำ
อ่ามาดูหายใจออกนี่ขณะหายใจออกครับ การทำงานของระบบหายใจขณะหายใจออก หน้าอกจากที่ยกขึ้นจะทำไม ต่ำลงนะครับทางนี้ไม่มีเสียงตอบเลยนะหลับแล้วปกรณ์นั่งดีๆ กระดูกซี่โครงก็จะทำไม หดตัว อากาศออกถุงลมจะพองหรือแฟบ จะพองพองหรือแฟบ อ่าแฟบนะครับกระบังลมล่ะ อ่ายกตัวลงนะครับ อ่ายกตัวขึ้นโทษทีนะอันนี้ก็คือการทำงานของระบบหายใจเมื่อเราหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกนะครับ อ่ามาดู ระบบหายใจเนี่ยเขาบอกว่าการเสริมสร้างและดำรงประสิทธิภาพนะครับการทำงานของระบบหายใจ อันนี้ครับ ว่ายน้ำใครชอบว่ายน้ำบ้างยกมือ ยกมืออ่าชอบว่ายน้ำเอามือลง ว่ายที่ไหนครับส่วนมากว่ายที่ไหน ฮะ อ่าส่วนน้ำใช่ไหมส่วนน้ำเราเล่นกับผู้ปกครองใช่ป่ะน้ำพวกนี้เป็นน้ำที่สะอาดเพราะเขา ใส่อะไรเข้าไปด้วย คลอรีนพวกฆ่าเชื้อต่างๆน้ำคลองสะอาดไหม น้ำคลองสะอาดไหมครับไม่สกปรกด้วย ว่ายน้ำทำให้ ระบบหายใจเราดีด้วย นะครับ ทำให้ปอดแข็งแรงด้วย นะครับ ออกกำลังกายเต้นแอโรบิก ก็ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงปอดแข็งแรงด้วยระบบหายใจเราทำงานปกติด้วยเนี่ย ใครที่ออกกำลังกายทุกวัน นะครับระบบหายใจเราจะดีแล้ว ควรหลีกเลี่ยง คนที่สูบบุหรี่อ่าเพราะพวกนี้ควันบุหรี่ จะ ไปทำลายปอดเรานะทำให้ปอดเราไม่แข็งแรงนะครับอ่ะต่อมา อ่านี่ การเสริมสร้างและดำรงประสิทธิภาพของระบบหายใจเป็นไงครับ อากาศแบบนี้เป็นไง เป็นไงครับ สดชื่นไหมฮะ
ไม่มันเหม็นนะ
อ่าพวกน้ำน้ำเน่าเสียไงครับ สิ่งปฏิกูลต่างๆเลย น้ำเน่าเสียนะครับ และอากาศแบบนี้ล่ะ อ่าเขาบอกว่าไม่ควรอยู่ในที่มีอากาศไม่บริสุทธิ์เพราะจะทำให้ได้รับสารพิษนะครับปนอยู่ในอากาศอันนี้ถือว่าอะไรเนี่ย
หมอก ฝุ่น
ฝุ่น นะฝุ่นควันนะครับไม่ใช่หมอกนะเออนะครับ ต่อมา อ่ามาดู นะครับ ทีนี้มาดู การทำงาน นะครับอ่ะทีนี้มาดูวิธีดูแล ดูแลหนังสือดูแล ระบบหายใจ อ่ะนักเรียนเปิดมาครับ หน้าสี่การดูแลระบบหายใจนะจะการที่เราจะทำให้ ระบบหายใจเราเนี่ยทำงานปกติเราควรทำอย่างไรไหนอ่านให้ครูฟังดิ ข้อสี่อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม เอาใหม่บางคนยังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน นะครับอยู่หน้าที่อะไร หน้าอะไรครับ หกอ่ะข้อที่อะไร อ่าข้อที่สี่นะครับเอาอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม ชี้ตามด้วยนะ อ่าหนึ่ง เว้นวรรคให้อยู่นะ สอง อ่ะอันนี้คือวิธีดูแลนะครับมีทั้งหมดกี่ข้อมีทั้งหมดกี่ข้อ แปดข้อนะครับสิ่งที่ ไม่ควรทำ เกี่ยวที่จะทำให้ระบบหายใจเราเนี่ย ไม่เป็นปกติมีอะไรบ้างสิ่งที่เราไม่ควรทำครับอ่ะดูดิที่เราไม่ควรทำไม่อยู่ใกล้ผู้ที่สูบบุหรี่ แล้วก็ไม่อยู่ในที่อากาศที่มันเป็นมลพิษเช่น น้ำเน่าเสีย นะครับ แล้วก็ สิ่งปฏิกูลต่างๆการเผาขยะ เผาอ้อยเผามันอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้มันจะเป็น ควัน นะเมื่อเราสูดเข้าไปเนี่ยจะทำก็จะไปทำลายระบบหายใจของเรา นะครับ แล้วก็ไม่ควรเล่นรุนแรงหรือ เล่นจนมันกระทบกระเทือน นะระบบหายใจเราเนี่ย นะครับเพราะว่าถ้าซี่โครงหักมันสามารถไปที่ปอดได้นะ ซี่โครงที่มันเป็นกำบังปอดเราเนี่ยนะครับ นะการเล่นแรงๆนะครับหรือคุยกันขณะรับประทานอาหารใช่ไหม เออนะครับการทำให้สำลักได้ดังนั้นการที่นักเรียน จะทำให้ระบบหายใจเราดีปอดเราแข็งแรงก็ควรหนึ่งกินอาหารให้มีประโยชน์แหละ นะครับสองพักผ่อนให้เพียงพอ สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็สี่ หลีกเลี่ยง นะหลีกเลี่ยงฝุ่นละอองและควันต่างๆที่จะมาทำลายระบบหายใจของเราอ่ะ วันนี้มี งานให้หนึ่งชิ้นนะครับ นะก็คือสิ่งที่นักเรียนอ่านไปนี่แหละนะครับ นะการดูแล นะให้นักเรียนบอกวิธีการดูแลระบบหายใจ นะครับ นะระบบหายใจ ว่ามีอะไรบ้างนะครับในนี้มีกี่ข้อ แปดข้อสิบข้อครับอีกสองข้อให้นักเรียนคิดเอง อ่าให้นักเรียนคิดเอง โอเคสมุดอยู่ไหนลงมือทำได้